สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองวรการนะครับเกี่ยวกับมุมมองวรการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ คนยุคสมัยนี้นะครับการศึกษาสูงเรียนมานี่ผมว่าปริญญาตรีนี่เป็นอะไรที่น่าจะเป็นพื้นฐานไปแล้วมั้งนะครับ ก็ระดับปริญญาโทนี่ก็เยอะ ผมว่าก็เป็นระดับที่อีกหน่อยจะกลายเป็นพื้นฐานในสังคมไทยส่วนระดับปริญญาเอกเดี๋ยวนี้ก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆคนเรามีการศึกษาสูงนะมีศาสตร์นะเรียนรู้มากมายเลยนะไม่ว่าจะเรียนตั้งแต่พื้นฐานนะตั้งแต่ประถมมัธยมต้นมัธยมปลายมหาวิทยาลัยเนี่ย โดยเฉพาะวิชาการที่สำคัญใช่ไหมอย่างคณิตศาสตร์นะวิทยาศาสตร์นะภาษาศาสตร์ นะครับแล้วพอเรียนสูงขึ้นไปนะในระดับมหาวิทยาลัยก็แบ่งออกเป็นคณะต่างๆมากมายนะครับแพทยศาสตร์วิศวกรรมศาสตร์วิทยาศาสตร์นะครับ เศรษฐศาสตร์นิติศาสตร์รัฐศาสตร์ สังคมศาสตร์นะครับศิลปศาสตร์อักษรศาสตร์นะคือไล่เรียงไม่หมดอ่ะนะ ต้องบอกว่าใน แต่ละศาสตร์ยังแบ่งย่อยเป็นแขนงอีกนะเยอะแยะไปหมดนะมันโดยสรุปก็คือคนยุคสมัยนี้การศึกษาสูงนะเรียนตำรับตำรามากนะครับ แล้วก็มีโอกาสฝึกฝนพัฒนาสมองก็ไม่น้อยนะก็เรียกว่า มีใบปริญญานะไว้แขวนบ้านกันนะแทบทุกบ้าน นะครับส่วนน้อยนะที่เรียนไม่จบปริญญาตรียุคสมัยนี้นะ ส่วนใหญ่ผมมองว่าส่วนใหญ่มากกว่า 50-60% นะก็จะเรียนจบปริญญาตรีซะมากกว่านะครับเมื่อศาสตร์ต่างๆเนี่ยนะครับเรียนเยอะแต่ทำไมนะ เราจึงมองเห็นนะความเดือดร้อนนะครับความทุกข์ในสังคมก็ยังบังเกิดอยู่อันนี้น่าสนใจ นะไว้ทำไมเราเรียนนะศาสตร์เยอะแยะมากมายนะผมเคยบอกแล้วนะครับว่าหนึ่งในสาเหตุนะครับก็คือเราเรียนศาสตร์นะแต่เรียนผิดนะเรียนแบบท่องจำอย่างเรียนคณิตศาสตร์เนี่ยหลายคนบอกว่ายาก ทำไงถึงสอบผ่านครับก็ท่องจำวิธีการทำไปนะเข้าใจไม่เข้าใจไม่รู้แหละท่องสูตรเอาท่องวิธีการทำเอาแล้วโดยเฉพาะครูในระบบการศึกษาเองนะหลายท่านเนี่ยก็มาเปิดติวเปิดสอนพิเศษเองนะครับสอนลูกศิษย์ตัวเองออกแนวข้อสอบที่ตัวเองอยากสอบที่โรงเรียน นะเพื่อสอนพิเศษนะผู้ปกครองก็จ่ายเงินมา ให้ครูในโรงเรียนสอนพิเศษแนวข้อสอบคล้ายๆกับที่เรียนเพื่อจะสอบผ่านนั่นเองนะไม่ว่าจะเป็นวิชายากๆอย่างคณิตศาสตร์อย่างวิทยาศาสตร์นะไม่ว่าจะเป็นวิทย์ท่องจำอย่างชีววิทยานะครับหรือว่า วิทยาศาสตร์คำนวณอย่างฟิสิกส์อย่างเคมี เพราะนี่ครับคือจุดอ่อนจุดหนึ่งของการศึกษาไทยนะที่เด็กไทยจำนวนมากที่เรียนสูง จบ มีใบปริญญาบัตรนะแม้แต่ในคณะที่เป็นวิทยาศาสตร์ วิศวกรรมศาสตร์อะไรพวกนี้นะครับนะก็ยังเป็นลักษณะแบบเรียนไม่ค่อยถูกต้องนะ เก็งข้อสอบ นะประเมินให้ได้คะแนนดีๆเราไปยื่นสอบยื่นผ่านนะให้จบมา มีปริมาณแต่คุณภาพอาจจะยังไม่ค่อยโอเค อันนี้คือประเด็นที่1นะครับก็คือมีศาสตร์ต่างๆนะที่เรียนมาเรียกว่าอย่าเรียนไม่ถูกต้องนักในศาสตร์วิชาการเหล่านั้น ประเด็นต่อมาก็คือเรียนมาเยอะก็จริงศึกษาสูงก็จริง แต่สิ่งที่ไม่ได้พัฒนาอีกด้านหนึ่งคือด้านจิตใจ เพราะว่าถูกแยกออกไปว่าเรื่องของจิตใจกับศาสตร์การศึกษาเราเรียนมันคนละเรื่องกัน มันสอนกันยากนะครับ เรื่องของจิตใจ เรื่องของศีลธรรมจริยธรรม ถ้าบุคคลผู้นั้นไม่ถูกฝึก อบรมพัฒนาจิตใจจริงๆ โดยเฉพาะหลักการในพุทธศาสนา ก็คือต้องอบรมที่จิตใจนะด้วยศีลสมาธิปัญญา เพราะฉะนั้นการศึกษาเล่าเรียนศาสตร์ทางโลกนี่ส่วนหนึ่งนะที่เรียนถูกๆผิดๆก็แล้วแต่นะด้วยวิธีการเอาเงินไปซื้อ คือใช้เงินไปซื้อให้ได้วุฒิบัตรปริญญาบัตรมา จ่ายครบจบแน่อะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนหนึ่งทำให้ นักเรียนนิสิตนักศึกษาเรียนมาแบบท่องจำนะเรียนวิทยาศาสตร์ก็ไม่ใช่กระบวนการวิทยาศาสตร์แบบ ถูกต้องเต็มที่นะครับ พอทางด้านจิตใจก็ถูกแยกออกมาอีกนะไม่ได้พัฒนาศีลธรรมจริยธรรมถึงจิตถึงใจ นะความรู้ในศาสตร์ก็ไม่แม่นนะความรู้ในเรื่องของจิตใจพุทธศาสตร์นะครับก็ไม่ถูกต้องนะก็ได้แต่เปลือกๆนะทั้งศาสตร์ทางโลกและศาสตร์ทางธรรมนี้ได้แต่เปลือกๆมันสิ่งที่ตามมาจากการศึกษาวิชาการทางโลกและวิชาทางธรรมผมเรียกว่าวิชาทางธรรมนะเรื่องของจิตใจเรื่องของศีลธรรมเนี่ย เป็นวิชาทางธรรมนะก็เรียนมาแบบเปลือกๆพูดง่ายๆคือนะอาจจะได้ชื่อว่านะครับเป็นคนดีนะได้ชื่อว่าไม่ทำผิดกฎหมายนะครับเพราะว่าด้วยเหตุผลประการใดก็แล้วแต่นะอาจจะผิดกฎหมายแต่เลี่ยงได้ใช้เงินซื้ออีกแล้วเหมือนกันนะใช้เงินซื้อ รู้จักนะเส้นสายนะครับหรือว่า หาทางช่องลอดต่างๆนะในวิชาความรู้นะที่ศึกษาเล่าเรียนมานี่แหละ นะบางคนก็เรียนทางนิติศาสตร์มาบางคนก็เรียนทางด้านรัฐศาสตร์มา สังคมศาสตร์นะเศรษฐศาสตร์อะไรต่างๆเนี่ยก็หาช่องลอดต่างๆนะตามภาษาที่มันดิ้นได้อะไรก็แล้วแต่ มันโดยสรุปก็คือนะสิ่งที่มองเห็นในคนยุคสมัยนี้ก็คือว่า ศาสตร์ต่างๆที่เล่าเรียนมานะอาจจะมีเรียนแบบไม่ถูกต้องตามศาสตร์ทางโลกนะ ในหลักวิชาการส่วนหนึ่ง คือท่องเรียนจบมาเอาคุณวุฒิคุณสมบัติเรียนสูงเข้าว่านะพอเอาคุณวุฒิคุณสมบัติไปสมัครงานได้ประการที่2คือเรื่องของการพัฒนาจิตใจ ซึ่งมันพัฒนาไม่ถึงจิตใจเลยนะก็คือเปลือกพูดง่ายคือนับถือพุทธก็คือคล้ายๆกับพุทธทะเบียนบ้านนะก็คือพุทธ อยู่ในสำเนาอะได้ชื่อว่ามีศาสนาใช่ไหมแต่ว่าในคนในยุคสมัยใหม่นี้ก็ไม่นับถือศาสนาก็มีเยอะนะ เพราะว่าเป็นศาสนาวิทยาศาสตร์ก็มีเชื่อว่าวิทยาศาสตร์เป็นสรณะเป็นที่พึ่งก็มี นะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามีความเชื่อจากนักวิทยาศาสตร์นะบางส่วน ซึ่งละทิ้งนะกระบวนการเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์ที่ถูกต้องนั่นก็คือว่าอะไรที่เรายังวัดไม่ได้อะไรที่เรายังทดสอบนะตรวจวัดไม่ได้นะครับอย่าเพิ่งสรุป ว่าสิ่งนั้นจะไม่มีหรือสิ่งนั้นไม่ถูกต้องนะแต่ว่ามีนักวิทยาศาสตร์จำนวนไม่น้อยที่พยายามจะสรุปจากองค์ความรู้ปัจจุบันนะจากไอ้วิทยาศาสตร์ที่รู้ปัจจุบันไปสรุปเรื่องพุทธศาสนาไปสรุปเรื่องจิตนะว่าเป็นส่วนเสี้ยวหนึ่งในสมองนั่นเองอันนี้อันตรายนะ ผมบอกต้องระมัดระวังการเผยแผ่สิ่งผิดๆเนี่ยในศาสตร์พุทธถือว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิความเห็นผิดอันตราย มันด้วยเหตุที่ผมพูดมาทั้งสองประการนี่แหละครับผมถึงบอกว่าศาสตร์ต่างๆที่ถูกใช้อย่างอคติ นะเรียนรู้ผิดหรือใช้อย่างอคติเพราะไม่ได้พัฒนาจิตเมื่อพัฒนาจิตจิตก็ถูกครอบงำด้วยความโลภโกรธหลงเป็นพื้นฐานก็เกิดอคติขึ้นอคติเพราะรักอคติเพราะว่าเกลียดอคติเพราะกลัวอคติเพราะหลง มันศาสตร์ต่างๆที่ถูกใช้อย่างอคติ4เนี่ยก็เกิดความเดือดร้อนขึ้นในสังคมเราจึงมองเห็นผู้คนที่เรียนสูงมากๆนะมีอำนาจมีอะไรก็แล้วแต่แล้วสังคมที่ รอบล้อมด้วยการศึกษาสูงๆเหล่านี้มันเป็นสังคมที่เกิดความเดือดร้อนความทุกข์ความเครียด เยอะเลย อันนี้เป็นสิ่งที่แปลก แต่ซ้อนความจริงอย่างหนึ่งว่า นะมันเป็นลักษณะของการศึกษาสูง นะเข้าข่ายบางทีแล้วความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดเพราะว่าความรู้ศึกษาเยอะแยะเลยจบตรีโทเอกมากมาย แต่ความทุกข์ใจความดับทุกข์ใจความเดือดร้อนมันแก้ไม่ได้ น่าสนใจนะครับก็ทิ้งไว้ให้เป็นเขาเรียกว่าชีวิตกับธรรมะแล้วกัน นะให้ทุกคนได้คบคิดนะครับแล้วก็ไปดูว่าอะไรเป็นจุดอ่อนจุดโหว่ที่เรายังไม่รู้นะครับ บรรท่านที่สนใจนะครับเรื่องของอาหารสุขภาพนะครับขณะนี้นะโลกก็โฟกัสไปที่เรื่องความมั่นคงทางอาหาร Food Security นะครับเครือข่ายคลังอาหารก็ได้มุ่งสร้างความมั่นคงทางอาหารเพื่อรองรับภาวะวิกฤตนะมุ่งพัฒนากลุ่มเกษตรกรช่วยเกษตรกรพัฒนาชุมชนแล้วก็ส่งเสริมชุมชนพัฒนาประเทศไทยนะครับเกิดพัฒนาเป็นศูนย์เรียนรู้สร้างสิ่งแวดล้อมปลอดภัยอินทรีย์แล้วก็มีรายได้พัฒนาเศรษฐกิจฐานรากนะครับท่านที่ต้องการนะครับพวกอาหารอะไรที่มันดีต่อสุขภาพนะครับก็ทำให้จิตเราเนี่ยดีไปด้วยนะครับในร่างกายที่แข็งแรงนะก็สามารถเพิ่มพละกำลังในทุกเพศทุกวัยในทุกวันสำหรับท่านและครอบครัวนะครับอาหารออร์แกนิกอินทรีย์ปลอดสารพิษมีอัปเดตทุกสัปดาห์นะสอบถามได้ที่โทรหรือ ID Line นะครับ 150766 คุณหนึ่งนะครับเพื่อน ArjarnSek อย่าลืมแฮชแท็ก ArjarnSek ด้วยนะครับก็เป็นการสนับสนุนช่องอาจารย์ด้วยดูเพิ่มเติมได้ใน www.kingdomorganicnetwork.com นะครับและต้องขอขอบคุณทุกการสนับสนุนจากทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับ เพราะสิ่งต่างๆนะที่ผมพูดไปลองไปเก็บคิดพิจารณาดูนะครับ นะว่าการศึกษาสูงมีศาสตร์ต่างๆมากมายแต่ถ้าประกอบด้วยอคติ ก็หนีไม่พ้น นะเรื่องของความทุกข์ เรื่องของความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นในสังคม เพราะศาสตร์ต่างๆถูกใช้ไปด้วยความอคติ4นั่นเอง อคติเพราะว่ารักอคติเพราะว่าชังอคติเพราะว่ากลัวอคติเพราะหลง เข้าข่ายความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ